สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์
เป็นยังไง อดีตกุนซือบิ๊กป้อมชี้ ขบวนองครักษ์หนาว แผนถีบธรรมนัสเหลว นายไพศาล พืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก ระบุข้อความสั้นๆ ใจความว่า ขบวนองครักษ์เสื้อทองหนาว แผนถีบธรรมนัสไปโดดเดี่ยว นอกสภาคนเดียวเหลวเป๋ว กลุ่มธรรมนัสกลับเติบโตท่ามกลางเสียงเชียร์ของฝ่ายค้าน และผู้เดือดร้อนทุกข์เข็ญทั้งหลาย ทำให้รัฐบาลเสียเสียงไปฟรีๆ 20 เสียง มีสภาพร่อแร่เต็มที่ เมื่อวานนี้ก็เสียสสพรรคเล็กอีก 9 คน ที่ประกาศเข้าร่วมกับกลุ่มธรรมนัสแล้ว และอย่าคิดว่าในพลังประชารัฐนั้นยังไม่มีเชื้อใยอยู่อีกแล้ว อย่างน้อยอีก 25-40 คนครับ การที่องครักษ์เสื้อทองเริ่มเคลื่อนกระแสให้ลุงป้อมลาออกนั้น ลองขยับให้แรงอีกหน่อย ก็จะรู้ว่าไผเป็นไผ ลุงตู่ไปคุยกับลุงป้อมเมื่อเย็นวานนี้ตามประสาพี่น้อง หลังจากแถลงข่าวด้วยท่าทีหงอยๆ และไม่ยอมตอบคำถามว่าจะมีการปรับครม.หรือไม่ อีกหน่อยก็คงรู้ว่าเป็นจั๋งใด เปิดหน้าขบวนการองครักษ์เสื้อแพรในรายการสนธิทอล์กเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมศกนี้ได้เปิดรายชื่อบุคคลซึ่งเป็นทีมงานของขบวนการเชียร์ลุงหลายคน ซึ่งคุณสนธิขนานนามว่าองครักษ์เสื้อแพรโดยได้เอ่ยชื่อนี้มาระยะหนึ่งแล้ว การเปิดเผยชื่อครั้งนี้แม้ระบุชื่อเพียงบางคน แต่ทำให้เห็นโครงข่ายโยงใยในการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สร้างความนิยมชมชอบให้กับพลเอกประยุทธ์และตีโต้ฝ่ายที่มีความเห็นต่างอย่างชัดเจน ที่สำคัญขบวนองครักษ์เสื้อแพรนั้นใช้เวทีช่องทางสื่อและโซเชียลมีเดียจำนวนมาก สามารถบอกทิศทางการเมืองที่สนับสนุนลุงตู่ได้อย่างชัดเจนและบางครั้งก็สามารถมองไต่การเมืองได้ล่วงหน้าจากการหลุดท่าทีบางอย่างขององครักษ์เสื้อแพรนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ